อ่ะเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันนะครับ ตอนนี้โดรนก็ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมาแล้วล่ะ เดี๋ยวผมเข้าไปต่อสัญญาณ Wi-Fi เข้าก่อน Wi-Fi เปิดฟึบ ลองดูซินี่ไง ลูลา ห้าจี Wi-Fi มันจะมาจากกล่องกล้องนะครับ ตัวที่ติดต่อตอนสุดท้ายนะครับ โอเค ต่อแล้วนะครับ พอต่อเสร็จปุ๊บไปที่แอปนะครับ แอปของกล้องก็คือแอป เอ่อเมื่อกี้มันมีการรื้อทั้งแผงวงจร แล้วก็ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเคสนะครับ เปลี่ยนเคสแล้วก็มีเปลี่ยน ขา หลังซ้ายนะครับ ขาหลังซ้ายพร้อมกับมอเตอร์นะครับ เพราะว่ามอเตอร์เมื่อกี้คือมอเตอร์มันขัดนะครับ โอเค อันนี้คือ จะเห็นว่า เอ่อ โดรนมันใช้งานได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือรอ GPS นะครับ ตอนนี้มันขึ้นศูนย์อยู่ ส่วนที่หน้าจอของ รีโมทมันก็ตอนนี้ก็คือศูนย์อยู่ครับ เดี๋ยวเรารอ GPS ก่อนนะครับ อ่าฮะ จะมองเห็นว่าดาวเทียมในในจอนะครับ มันจะค่อยๆกระดิกกระดิกวิ่งหาไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็คือรอ GPS ให้มัน confirm ก่อนนะครับ ก็คือ รอ GPS ใน on กล้องถือว่าโอเคนะ ต่อเสร็จแล้วใช้งานได้นะครับ กล้องใช้งานได้ เพราะเมื่อกี้มีรื้อนะ ก็เลยผมผมจะพยายามเช็คให้หมดทุกอย่าง แล้วเดี๋ยว ช่วงขึ้นบินก็น่าจะเป็น วันนี้ไม่ทันนะมืดละ พอดี แม่บ้านชวนออกไปกินข้าวข้างนอกนะครับ ตอนนี้ก็คือรอ GPS ให้มันจับคู่ให้มันได้ก่อน เดี๋ยว แบตเตอรี่มันมีอยู่สองสองก้อนนะครับ ตอนนี้มีแค่สองก้อน แบตเตอรี่เหลืออยู่สองเม็ดนะครับ เหลืออยู่สองเม็ด รอ GPS ก่อนนะครับ รอให้ GPS มัน อ่า on ก่อนนะครับ <coughs> อ่ะมาห้าดวงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือขึ้นมาห้าดวงแล้ว จะมองเห็นว่า ผมมองไม่เห็นไม่ใช่ตอนนี้ GPS มาห้าดวงแล้ว รอนะครับ รอให้มันจับคู่มันได้ก่อนนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดถึงสิบนะครับ มันก็จับคู่แล้ว lock on GPS ได้นะครับ พอมัน lock on GPS ได้เราค่อยเราค่อยลอง shoot ดูนะครับหกละ มาหกแล้วนะครับ มองเห็นไหมเอ่ย โอเค เนี่ย โอเค GPS ขึ้น on แล้วครับ จะได้ยินเสียง พอมัน on เสร็จปุ๊บ เราก็ทำการ calibrate นะครับ calibrate ก็คือดันจอยลงลงล่างขวานะครับ ทั้งคู่จะมองเห็นว่าดู สังเกตที่ไฟของเจ้าตัวตัวโดรนนะครับ ปิดไฟให้ เอ่อสังเกตไฟกระพริบของตัวโดรนนะครับ เนี่ย นะครับ รอสัญญาณกระพริบปุ๊บหาย แล้วเราลองสตาร์ทดู โอเค ตอนนี้คือมันพร้อมพร้อมที่จะบินแล้วนะครับ ตอนนี้คือจบละ คอนเซปต์มันก็คือจบแล้วนะครับ พร้อมที่จะบินได้นะครับ ก็สามารถ shoot แล้วบินได้เลย มอเตอร์ก็ถือว่านิ่งครบหมดทุกตัวนะครับ พร้อมที่จะบินได้แล้ว เอ่อลำนี้เดี๋ยวยังไง โอ้ย ตุ๊กตุนหล่น เอ่อลำนี้เดี๋ยวยังไงก็ได้เป็นวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้ามิวกับเจ้าแม็กเขาเป็นคนรีวิว ลอง ลองบินให้นะครับ ว่ามันไปได้ไกลแบบไหนยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้ก็คือจบแล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาเจอกัน งานนี้ก็คือ บินชนมานะครับ ขาหลังซ้ายหักนะครับ เคสแตกล่างบนนะครับ โอเค
พ่อครับ
ครับ
เดี๋ยวคลิปหนูตัดต่อพรุ่งนี้ให้นะ
ได้ครับ อ่ะ จะไปกินข้าวแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ